โอ้รู้แล้วตัวหา ใครเกิด เออ ทีนี้มันโฉนดดินผม เฮ้ยมันเข้ามาต้องเก็บภาษีแล้วดิอันนี้มัน รับรองเข้าพื้นที่คนอื่นว่ะ โอ้โห เยอะจังวะ ลงมาลงมา นะแซบแซบนะแซบนอนอีแหลนอีหลาน พูดอีสานเนี่ยเป็นแต่ผมจะศึก กินหอมนี่มันแล้วกันใส่ผงชูรสแล้วอร่อยเลย นี่ นะนะนะโอ้ เฮ้ สควิดเกม นิ่งไว้ นิ่งไว้มันเก็บตลอด ถ้าวิ่งมาก็ตาย อะไรวะแค่อาดเกินไปแล้ว ต่อแถวมาขบวนเลยเหรอ มันเล่นจับจี้มันนะเอ้ยเร็วเร็วมาเร็วลงหม้อลงหม้อดีกว่า ถึงผมจะเขี่ยก็โคตรนานเลยฮะ ปืนขอใครก็ได้ขอปืนไฟดิ ปืนไฟหน่อย เออไฟเช็คอะต้องใช้ไฟเช็คจริงด้วยอะไถถังมันลำบากโคตรเลย ไม่งั้นผมต้องเอาถังวางแล้วเนี่ย เผาให้เกรียมไปเลยนะเผาให้เกรียมไปเลย แป๊บเดียวดาบก็ใกล้พังแล้วอ่ะอะไรมันจะได้ขนาดนี้ เดี๋ยวผม ต้องเทละไว้ครบนี่ไปเลยดีไหม เทมันแบบ เออ ข้าไม่ไหวแล้วกลางอาณาเขตเลย เออ นี่ โอ้อุ่นอุ่นอุ่นร้อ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 น เองไม่ต้องเลยเองไปโน่ เออทีนี้ ลุงซุปซาบูไปซะ ทีนี้ก็รอมันเกิดซะถึงแม้จะเกิดก็ตายอยู่ดีมึงไม่มีทางเลือกอะไรแล้ว ดูก่อนดูก่อนไอ้พวกต้นไม้มันจะเกิดปะ ไม่มีเกิดแฮะถือว่าผมรับมือได้ยินเนี่ยเออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ กลิ่นหอมหอมกลิ่นหอมหอม เออเฮ้อ <coughs> อะไรวะ คืออะไรอ่ะ ช่างมันแล้วกันนะไม่สนใจมันเลย เอ็มา มานี่ มันมาได้ไงวิ่งไป นั่นแหละวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปตีนไม่มี มาเลยว่าไม่มีตีน ตีนก็มีแหละแต่ว่ามันตีนมันหายไปไหน ตีน ปกติมาก็มีตีนมันก็มีตีนแล้วมันก็ไม่มีตีนนี่หว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยโหคิดอะไรวะลงมาในลาวา รอเย็นนะอากาศเย็นๆช่วงนี้มันเย็นหน่อย โอ้ ย เบ่งกล้ามตลอดเลยพวกไม่เข็ดกันบ้างเหรอ โอ้โหคงสภาพนี้คงไม่เข็ดแล้วมั้ง แข็งทื่อไปแล้วอะ เดี๋ยว เห็นแล้วมัน เพลียเลยอะมันไปไปไป เออ มันไม่ได้กันเนี่ยผมไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจากโอ้ร้อนอย่างเดียวโอ้โอ้โอ้ย ร้อนเส้นร้อนเส้นนะ หนึ่ง <laughs> อยู่ในการคำนวณ ทีนี้ผมว่ารอ อย่างนี้ ดูชมวิวแป๊บนะขอชมวิวสักหน่อย เพราะผมทำอย่างนี้ไปผมว่า หมดกันอะมันหมดอะ มันหมดกันพอดีอะไม่เหลือผมคาแล้วอะ อะไรมันจะง่ายขนาดนี้ มานี่ ขอกินข้าวแบบได้ไหมอะ อาหารเที่ยงเนี่ย เย้ยอย่ามา มานี่ มาวิ่งกลับมาวิ่งไวๆเอ้ย ไอ้สเตลหลังผมเย้ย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 เอ้ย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 โอ้ โอ้ โอ้มันก็เป็นความคิดที่ผิดอยู่ดีถ้าผมจะใช้วิธีนี้ มานี่ เดี๋ยวต้องเก็บทีละนิดทีละหน่อยนะเออใช่ถ้าเรามากลางดงเราก็ไม่รอดอ่ะ มันได้เคลวีคนละตัว แค่ทีละตัว skill ไม่ได้ทีละตัวเองอ่ะเออเออ แล้วก็อย่าวิ่งเข้าใกล้มันเท่าไหร่เลย โอ้โห มันต้องใช้ธนูอย่างเดียวแฮะธนูต้อง enchant ด้วยนะประเด็น ธนูที่ผมใช้นั่นสิธนูอะไรน่ะ ไม่มีลูกศร ขว้างทิ้งได้ไหม ในเมื่อลูกศรนี่มีเจ้าก็แหละเป็นลูกศรนะค่ะ